สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล หวยฮานอยรวมนะครับผม นะครับ ของวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของช่องเลขราชครับผมวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ครับผม ครับผมก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อ ช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียว ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชนะครับผมฮานอยรวมนะครับ วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นะครับผม คลิปนี้นะครับ ก็การเข้ามาอย่างต่อเนื่องก็ 6 เดือนกับ 30 วันไม่เคยหลุดเลยนะครับผม นะครับ ซึ่งเลขราชก็ใช้สูตรนี้นะครับ เป็นแนวทางลงทำ YouTube ให้กับ FC มาก็ นานมากนะครับผม ก็ขอให้เดินต่ออย่างต่อเนื่องนะครับผม เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับผมวันนี้เป็นวันพระนะครับผม พอดีที่ วัดท่านเปิดธรรมะนะครับผม เป็นประจำทุกวันนะครับวันโกนวันพระนะครับผมให้ ชาวบ้านนะครับ ได้เข้าไปทำบุญในวันพระนะครับผม เอาละครับมาเข้าเรื่องของเรานะครับผม เลขนาคราชนะครับผมวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 เลขนาคราชนะครับผมวางคู่วินไว้ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ซึ่งเลขราชจะพูดบ่อยๆนะครับ ว่า 6 ตัวนี้นะครับผมสามารถนำไปเป็นตัวรูดได้นะครับทุกตัว นะครับ แต่ว่าถ้ามันมากให้ตัดตัวหน้าไปออกไปครับผมไปเป็นตัวรูดนะครับตัวรูด3ตัวนี้เน้นนะครับเน้นตัวหน้า แต่ว่าถ้าถามว่าใช้ได้ตัวไหมทุกตัวครับเพราะเลขราชครับผมคัดสรรตัวเลขมาแล้วนะครับ6ตัวนี้ นะครับ ในการคัดสรร6ตัวนี้ครับก็นำมาวินนะครับผมนำมาวินแล้วนะครับผม จะได้คู่เจาะทั้งหมด15คู่ดังนี้นะครับผม นะครับ ได้51 57 58 59 56นะครับ เลข5จะมาเป็นตัวหลักนะครับ ส่วนแถว2ครับผม ก็17 18 19 16 96นะครับ หลัก1 7ครับผม78 79 76 89 86นะครับ เพราะนั้นนะครับ ข้างหลังตรงนี้ครับผมข้างหลังตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นโซนของ เพราะนั้นตัวหลักก็จะอยู่ข้างหน้า แต่3ชุดข้างหลังนะครับผมโอกาสจะมานะครับผมไม่ใช่ไม่มานะครับเพราะฉะนั้นที่มาเดี๋ยวต้องเขียนไว้ถ้ามันเยอะตัวก็เพราะว่าเหตุนี้ครับผม นะครับ ถ้าจะตัดออกไปนะครับตัดออกไปก็จะเหลือแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 คู่ แต่การตัดออกไปนั้นเสี่ยงครับ เพราะอะไรครับผมเพราะ6ตัวนี้นะครับตัวเลขทั้ง6ตัวนะครับผม เป็นตัวเลขที่เลขคัดสรรมานะครับผมแล้วก็ใช้สูตรนี้มาเป็นเวลาเดินทางมา6 เดือน 30 วัน ถ้าไม่ลงให้นะครับถ้ามันออกมา5 6 9 6 8 6 8 9นะครับ FC ก็จะเสียโอกาสนะครับ เพราะนั้นนะครับเราอย่าไปมองว่าตัวเลขมาก15 คู่นะครับแล้วเดินทางมาเข้าทุกวันนะครับเข้าทุกวันมา6 เดือนกว่านะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันที่28ก็คือวันนี้นะครับจะลงคลิปให้ก็เดินทางมาเป็น6 เดือน31 วันนะครับก็คือครบ7 เดือนนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม เราวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแนวทางนะครับผม นะครับ ถ้าเรานะครับมองเห็นแต่ว่ามาปุ๊บมาดูตัวเลขว่าเยอะ15 คู่ไม่รู้จะซื้อยังไง เรากำลังตัดโอกาสนะครับตัดโอกาสของเราเอง นะครับ เพราะเลขราชอยากเรียนอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขราชหรืออาจารย์สำนักใดก็ตามแต่นะครับ เหตุตั้งต้นของมันคือไม่มีใครรู้ว่าตัวใดจะออก นะครับ อาจารย์ทุกสำนักล้วนแต่มีสูตรที่นำมาเสนอเป็นของตนเองนะครับ และนำตัวเลขทั้งหมดที่อาจารย์แต่ละสำนักมีนั้นถ่ายทอดลงไปที่ในคลิปนะครับ และในการอธิบายนะครับผมแต่ละท่านก็จะแตกต่างกัน แต่ส่วนของเลขราชนะครับเน้นไปด้วยความนะครับเน้นไปด้วยความเข้าใจ นะครับอยากให้ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ เป็นเสมือนพี่น้องกับเลขนาคราชพูดคุยกันแบบฉันพี่น้องให้เข้าใจว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร พูดคุยกันด้วยเจตนาอยากนะครับ อยากจะให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ นะครับ ถึงแม้ท่านจะมีเงินอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่อยากให้ควักนะครับไม่อยากให้ควักเงินที่มีอยู่แล้วนั้นนำมาใช้จ่าย นะครับอยากให้เอาเงินที่ได้มาจากตรงนี้ครับที่เลขราชเป็นแนวทางให้นำไปใช้จ่ายนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมฟังนะครับว่าเลขหลัก สื่ออะไรนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง6ตัวนี้นะครับผมกลับย้อนไปดูคลิปนะครับย้อนหลังได้ นะครับ จะเดินทางมานะครับก็มีบ้างที่เข้าไม่ครบ6ตัวนะครับแต่เราก็ต้องมีสตินะครับการทำสถิตินี้นะครับ เราจะได้เห็นตัวเลขว่าตัวใดมาไม่มา ถ้าถามกลับกันเลขราชตัวไหนเน้นตัวไหน ถ้าเลขราชบอกเน้น56แต่มันไปออก58เนี่ย เรา FC คิดยังไงครับ รู้สึกยังไงครับ อันนี้ให้ไปคิดตอบเองนะครับทำสถิตินะครับ โดยทั่วไปนะครับทุกท่านก็จะว่าไม่แม่น แต่สารตั้งต้นมันคืออะไรครับเพราะความไม่รู้ไม่มีใครรู้จะออกอะไร เพราะนั้นเวลาที่ทำสูตรให้นะครับเรา จงมีสติครับอย่าไปมองตัวเลขเยอะมองว่ามันเข้าหรือไม่เข้า มันจะทำให้เราได้มีนะครับผม ได้มีผลประโยชน์กับมันไหม นะครับผมได้ประโยชน์กับมันไหมนะครับผม เอาละครับ นะครับ ก็ พูดเท่านี้ครับวันนี้นะครับผมก็มาดูครับว่าผลออกอะไรนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออก915 44นะครับ ก็แตก3ตัวนะครับเข้าไปที่หลักร้อย9เข้าไปที่1บน เข้าไปที่5ล่างเข้าไปที่บน เข้าไปที่คู่เจาะ15บน3ตัวแตก915นะครับผม ได้5เด้ง เนี่ยครับเราปิดประตูที่จะขาดทุนแล้วนะครับหน่อยเดียวเราได้5เด้งคืนมานะครับวิธีการ นะครับ ตามต่อครับกาชาดผลที่ออก79337นะครับ เข้ารูด9บนครับ เข้ารูด7ล่างครับได้2เด้ง นี่ครับ2บาทก็ได้200นะครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับผมนะครับ แต่ส่วนใครจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่เหตุปัจจัยของแต่ละคนนะครับผม เลขราชพูดถึงนะครับคนลากยากนะ สตาร์ทขั้นต่ำที่1บาทนะครับ พอไม่ต้องไปควักทุนของตนเองนะครับได้จากนะครับแนวทางที่เลขราชให้ไปนี่แหละครับ นะครับ มาดูพิเศษครับผมผลที่ออก18111นะครับ เข้าไปที่รูด8บนครับแต่ถ้ามันเลขเบิ้ลอย่างนี้เลขราชไม่ถือว่าถูก3ตัวนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้นะครับ เพราะนั้นจะเอาแค่2ตัวบน เข้ารูด1ครับ บน เข้าคู่เจาะครับ18บน เข้ารูด1ล่าง เข้ารูด1ล่างนะครับ5เด้งนะครับ200 500 700ปกติครับผลที่ออก34174 นะครับเข้ารูด1บนครับ เข้ารูด7ล่างครับ นะครับ ได้2เด้งครับ VP ครับผลที่ออก58566เข้ารูดบน8ครับ เข้ารูด5บนครับเข้าคู่เจาะ85บนครับ เข้ารูด6ล่างครับ เข้ารูด6ล่างครับ ได้5เด้งนะครับผม เรามาเช็คกันเลยครับผมว่าแนวทางที่วางไว้ พอมองเห็น นะครับประโยชน์หรือยังครับว่าได้เท่าไหร่ เลขราชจะหัก5เด้งออกไปเป็นต้นทุนนะครับคือ เล่น5 5หน่อยกับ5ครั้งก็คือ5เด้ง นี่คือผลของมันครับผมถ้าฟังอธิบายแล้วจะเข้าใจ2 7 11 16 บาทเดียวเท่ากับ 1,600 นะครับผม เราไม่ต้องมองว่าถูกทุกครั้งเรามองว่าประโยชน์มันที่อธิบายคืออะไรนะครับผม เข้าคู่เจาะ3คู่นะครับ มาดูต่อครับเลขราชวางอะไรไว้ให้นะครับผมของวันที่28นะครับ28 กรกฎาคม 2567 ก็เดินทางมาแล้วนะครับผม6 เดือน 31 วันคือวันนี้นะครับผม นะครับพรุ่งนี้จะเข้า7 เดือนเต็มนะครับผม เลขราชวางคู่วินไว้นะครับผม8 9 4 1 7 3ครับ นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม นะครับ อย่าลืมนะครับเลขอธิบายเลขนาคราชอธิบายอะไรไว้ให้นะครับนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ใช้ให้เป็นนะครับผม นะครับ เลขราชแนะนำไปนะครับโดยเจตนาที่หวังดีต่อ FC ทุกท่านนะครับไม่ได้มีเจตนาจาบจ้วงหรือประเมิดล่วงเกินผู้ใดนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ การรับฟังรับชมคลิปของเลขราช ขอทุกท่านจงมีนะครับผมมีสติ เกิดปัญญานะครับมีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือตามเจตนารมณ์ที่ได้เปิดหัวจั่วหัวขึ้นมาว่านะครับการเปิดช่องเลขราชนั้นนะครับผม เพื่อเป็นแนวทาง FC ทุกท่านนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเงินทองหายากนะครับ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เลขราช ทำให้นะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดีต่อ FC ทุกท่าน เอาละครับผมท้ายนี้ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดี ขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ